อ่ะมาต่อกันเลยครับ Street Food Fighter คุณครูมันเดินเที่ยวทำงานคณะวันไปเรื่อยแล้วบังเอิญได้ยินความกังวลของนักเรียนที่ถนนแผงลอย จะเป็นยังไง ไปดู เฮ้ย Street Food Fighter คุณครูวิ่งวุ่นไปทั่วงานคราวนี้ว่าเพื่อแก้ปัญหานู่นนี่ เหงื่อซกละมั้งดูส่ง อยากอ่านเครื่องดูชูกำลังสักหน่อยละคนดู เรื่องมันก็ประมาณนี้แหละค่ะ เอ้ยขายอะไรขายอาหารไม่ค่อยได้สินะ ค่ะแต่ฉันก็มั่นใจแต่หนูก็มั่นใจว่าอาหารของเราก็ร้านอร่อยอยู่แล้วตอนนี้ให้ชิมฟรีทุกคนบอกว่าร้านชาติก็ใช้ได้เลยด้วยอ่ะ ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะเป็นเป็นปัญหาอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวกับอาหารก็ไม่รู้เลยอ่ะอยากจะขอความช่วยเหลือจากคุณครูโอ้ยไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยถนัดนั่นแต่ก็จะพยายามให้ ขอบคุณมากเลยค่ะคุณครู หนูจะหาเราหาวิธีอื่นๆดูด้วย ขอเวลาสักครู่แป๊บหนึ่งคุณครูไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเลยยืนมองอยู่แถวๆร้าน ยากิโซบะไก่เสียบมาทำเองละเมงอร่อยจ้า <laughs> พ่อค้าจำเป็นมาสั้น คุณครูเริ่มคิดว่าทำแบบนี้ไม่น่าได้ผลระหว่างนั้นเองก็เห็นนักเรียนเดินผ่านไป ขอเวลาสักครู่ตรงนี้นั่งถ่ายรูปจะเลยว่าไหม หน้าเด็กมีป้ายร้านค้าสวยๆด้วยนั้นเธอถ่ายก่อนเลยดีนะเนี่ยใส่ชุดน่ารักน่ารักมา มาถ่ายรูปที่หน้าถนนสวยกันหน้าร้านสวยๆกันได้เลยนะไปดูทางโน้นเดี๋ยวพวกเราจะขอไปถ่ายรูปได้ไหมอ่ะ โอ้โหมันก็ไม่เลวนะ แฮงั้นก็ฝ่ายรูปให้พวกหนูด้วยนะขอบคุณค่ะเอาละนะยิ้มสามสองหนึ่ง ยิ้มกระชากใจ เอ๋ เอ๋คุณครูช่วยถ่ายรูปให้นักเรียนเพื่อโปรโมทร้านอาหารในงาน อาเอ๋ ฝั่งซ้าย อาเอ๋เอ้ยระหว่างนั้นเองก็เห็นเงานักเรียนที่คุ้นตา อืม จะไม่ให้คุ้นได้ไงฮารุนะใช่แล้วเธอคือฮารุนะผู้รีวิวร้านแห่งสวยในตำนาน <laughs> บางทีชมรมชิมอาหารอาจช่วยแก้ปัญหาร้านให้ก็ได้นะที่ผ่านมาชมรมชิมอาหารได้ชิมอาหารเลิศรสและมีประสบการณ์มากมายเกี่ยวกับร้านอาหาร บางทีนักเรียนเหล่านี้อาจจะช่วยวิธีแก้ปัญหาก็ได้นะจะแก้หรือสร้างดี <laughs> อย่างที่เราทราบดีนะครับว่าไม่อร่อยก็คือบึ้ม <laughs> สำหรับฮารุนะอะนะ เมื่อคิดเช่นนี้คุณครูก็วิ่งไปหาฮารุนะทันทีทันใด ฮารุนะ ฮารุนะอยู่ไหนพ่อไปตาม ฮารุนะลูกฮารุนะอ่าฮารุนะ พ่อบอกให้มาตาม ตายจริงคุณครูไม่คิดเลยว่าจะไปเจอกันที่นี่อะครูเนี่ย คุณครูมางานนี้สินะดีใจจังได้เจอคุณครูเองก็ได้มากินอร่อยอร่อยสินะทุกคนมาเที่ยวงานคาร์นิวัลหรอกเหรออืม โอ้โหงานที่ที่คาร์นิวัลก็เหมือนกับงานต่อสู้ชิงชัยของสตรีทฟู้ดเรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันอย่างเอาจริงเอาจังของร้านแผงลอยและ food truck ที่ตายที่จะงัดพริกเวทู signature มาประชันกันนะคะ แล้วถ้ามีงานแบบนี้ชมรมชิมอาหารจะพลาดได้ยังไงล่ะครับ ก็จริง เพราะแต่คุณครูวิ่งก็คือกระหอบมันไม่ได้มีอะไรเปล่าคะเออคือคือช่วยช่วยคุณหน่อย ช่วยคุณหน่อยครับช่วยคุณหน่อยร้านนั้นราคาไม่ค่อยดีช่วยคุณหน่อยไปรีวิวให้หนู เดี๋ยวด่วนคุณครูอธิบายเรื่องทั้งหมดให้ชมรมชิมอาหารได้ฟังและขอความช่วยเหลือ ไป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 ไม่ต้องบึ้มนะครูขอลองแบบนี้สินะถ้าถ้าเป็นปัญหาเรื่องนั้นก็มาหาทุกคนแล้วค่ะเพราะไม่มีชมรมไหนมีประสบการณ์ด้านนี้มากกว่าชมรมชิมอาหารแล้วล่ะใช่ใช่มาถูกคนแล้วเพราะเฉพาะเรื่องขายอาหารแผงลอยอ่ะพวกเราเชี่ยวชาญอยู่แล้วล่ะ พวกนะพวกเราน่าจะช่วยพอได้เลยล่ะอือฮึอย่าให้ร้านมีจะให้ที่ร้านมีอาหารที่ฉันชอบจัง อ่าแต่ครูถามอะไรไว้ก่อนนะ ถ้าเจอร้านอาหารไม่ถูกใจนี่จะระเบิดร้านทิ้งเปล่า <laughs> กูดักเลย ไม่อร่อยอย่าบึ้มนะมึง อืมเรื่องนั้นยังไม่ได้คิดไว้เลยอะ แน่นะ แน่นะฮารุนะอย่าอย่านะลูก สำหรับคนที่ทำงานอุตสาหกรรมอาหารพวกเธอทำได้ไม่ถึงเกณฑ์การประเมินก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วอ่ะถ้าเป็นนักเรียนมือสมัครเล่นมาหาอาหารแล้วก็เราว่าไม่มีความจำเป็นต้องใช้มาตรฐานประเมินอย่างไร้ความปราณี ใช่ใช่พวกเราแค่อยากกินของอร่อยเท่านั้นเองอ่ะ โอ โอเคงั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเด็กเกย์ให้นำมาระเบิดร้านที่ในที่ที่เนอะ <laughs> ไม่ต้องมาเรียกสภาน้ำชาเนอะ การพิพากษาของเราไม่ขึ้นอยู่กับเวลาและสถานที่หรอก แต่พวกเราจะพยายามไม่ให้เกิดสถานการณ์ใดๆที่ทำให้เป็นกูเป็นกังวลขอบพระทัยมากๆเลยสัตว์กังวลมากกว่าเดิม panic ภาวะ panic เข้าตัว เออเอิม เอ้ยเพลงแม่งเปลี่ยน เพลงเปลี่ยน ทำไมมาออกอิตาลีอิตาลีวะ <laughs> คุณครูคนพวกนี้คือใครเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ดีที่สุดที่ครูรู้อะ อาจจะนะ
ขึ้นไปแล้วปะ
มาจากเกย์ให้หน้ากันหมดเลยเหรอ
เรียน
น่าจะวางใจได้ได้นะคะ
ห้องไหนวะ
มาจากเกย์ให้หน้ากันหมดเลยเหรอฉันว่านะว่ามันไม่น่าวางไว้วางใจเดี๋ยวนะคนพวกนั้นไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายหรอกเหรอ อืมว่าไง ไม่หรอกมั้ง เอว่าไปก็ อย่าบอกนะครับว่าเป็นชมรมชิมอาหารชมรมที่แทรกเข้าไปโรงเรียนเราแล้วขโมยมากุโรสีทองจากอควาเรียมไปชมรมผู้ก่อการร้ายที่เที่ยวระเบิดอาหารมากมายในเขตดียู ตายจริงข่าวลือพวกพวกเราไปไกลถึงหูโรงเรียนอื่นเลยนะคะเนี่ย อุ้ยรู้จักพวกเรางั้นไม่ต้องเรียนใหม่ให้มากความสินะเอาละเอาละเอาอาหารที่นี่มาให้ชิมแล้วเข้าคุณครู เออเออเออเชื่อครูเหอะเชื่อครูเหอะถ้าถ้ามีอะมีเหตุการณ์อะไรที่มันผิดปกติก็เดี๋ยวครูจะเอา เอช เค สี่ หนึ่ง ส่งยิงใส่ ฉันพอทราบสถานการณ์ของทางนี้มั่งอะค่ะระหว่างทางมาที่นี่ก็สำรวจร้านแถวนี้ก็มีปัญหาอยู่บ้างอะถ้าสมมติฐานโมกเราหนุกจองก็เสนอเทคทางให้ทางตรวจสอบบางอย่างอะค่ะ โอ้รู้สึกเหมือนได้มืออาชีพเลยฮะก่อนอื่นก็ต้องตรวจสอบคุณภาพของอาหารที่ขายที่นี่ก่อนนะคะได้ยินว่ามั่นใจในคุณภาพอาหารใช่ไหม มั่นใจค่ะคิดว่ารสชาติก็ไม่เลวอะถ้าอย่างนั้นจะลองชิมแล้วตัดสินอย่างเป็นกลางดูนะถ้าเป็นเรื่องนั้นแล้วก็ชมรมชิมอาหารจะเป็นชมรมที่เชี่ยวชาญมากที่สุดที่คิดว่าท้อเลยแหละเออหัดทำประโยชน์บ้างไม่ใช่ทำแต่โทษ <laughs> ไม่ใช่ทำแต่โทษทำประโยชน์บ้างลูก อืมใช่ชมรมชิมอาหารประเมินรสชาติได้อย่างเข้มงวดอยู่แล้วไม่อะเรื่องนั้นไม่นับเธอ <laughs> ถ้าชิมแล้วเพราะว่าปัญหาที่รสชาติจะแนะวิธีแก้ให้ถ้าเป็นวิธีเรื่องอื่นจะวิเคราะห์ปัญหาและหาทางแก้ไขให้นะเข้าใจแล้วค่ะรอเดี๋ยวแป๊บ <laughs> เป็นใครใครก็กลัว <laughs> แบบมันจะบึ้มร้านกูไหมเนี่ย <laughs> ตื่นเต้นจังเลยอาหารอาหารเนี่ยนี่เป็นรองโปรดของฉันทุกอย่างไปเลยเอาแต่พอดีนะเฮ้ยชิมเฉยๆไม่ต้องมากินเรียบล่ะ <laughs> จุนโกบอกดักไว้เลยอยากกินเรียบนะมึง มาแล้วค่ะเริ่มจากยากิโซยะก่อน รสชาติจะเป็นยังไงนะอืมถ้างั้นก็ อย่าบึ้มอย่าบึ้มร้านมึงอย่าขอร้อง ขอร้องละทำไมรู้สึกประหม่าวะ <laughs> อย่ายิงนะกูยิงนะกูยิงทิ้งนะกูยิงยิงกูยิง เอช เค สี่หนึ่งหกยิงนะ มึงร้านกูยิงนะ ยิงนะกูยิงคุณเลยนะ อร่อยดีค่ะรสชาติก็ประมาณก็ถือว่าผ่าน หืมเย่ผ่านแล้ว เดี๋ยวนะทำไมต้องดีใจเบอร์นั้นด้วย ถึงยังไม่ถึงขั้นเป็นอาหารเลิศรสแต่ก็เป็นอาหารแผงลอยที่นักเรียนทำขายแล้วก็ถือว่าอยู่พอใช้ได้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เรื่องรสชาติอย่างที่ว่าเลย ถ้าถ้างั้นปัญหาอยู่ตรงไหนหรอคะ ผู้ฉันเสนอวิธีการหาให้นะคะวิธีแก้ปัญหานั่นหรอกหรอ คุณจุนโกะช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะ ได้เลย ฉันคิดว่าปัญหาน่าอยู่จากการโปรโมทร้านนะถ้าอาหารอร่อยดีแต่ไม่มีลูกค้า ปกติแล้วปัญหาจะเกิดขึ้นตอนที่ลูกค้าไม่รู้ว่าของอร่อยแบบนี้มีขายอยู่อะ อย่างนี้สินะ เดี๋ยวนี้ร้านเด่นนะตั้งใจโปรโมทร้านกันมากเลยนะ แล้วจะโปรโมทยังไงอะวิธีก็ต่างกันไปในแต่ละร้านถ้าจะเป็นร้านแผงลอยในงานเทศกาลโรงเรียนก็การโปรโมทในโซเชียลมีเดียก็เป็นวิธีผลนี้ได้ผลได้ง่ายที่สุดเลยแหละ เออ <laughs> อย่างน้อย พวกเองก็ไม่ระเบิดร้านสินะพวกนักเรียนได้รับข่าวสารจากโซเชียลมีเดียกันทางนั้นน่ะแหละ เอาล่ะ ลองดูนี่นะ เราทำให้คนอื่นเห็นข้อมูลร้านก็พิมพ์ว่า ที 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 Carnival และอัพข้อมูลเกี่ยวกับร้านแล้วใส่แฮชแท็กเพิ่มไปแล้วก็ ก็จะเห็นคอนเทนต์ของเราไอ้ <laughs> อัพลงโซเชียลมีเดียขอจอดก่อน การนำน้ำให้นักเรียนมาซื้ออาหารด้วย ของร้านด้วยการเขียนรีวิวในโซเชียลมีเดียก็เป็นไอเดียที่ดีนะ ยังไงอ๋อ ก็แถมอาหารและเครื่องดื่มฟรีเมื่อลูกค้าเขียนรีวิวให้ไงล่ะคะ โอ้ ถ้ามีอย่างนี้ก็ว่าตัวเองก็อยากจะรีวิวให้เหมือนกันแหละ แม่งมีคนอยากได้ของฟรีแล้วหนึ่ง <laughs> ชมรมนี้อ่านเรื่องอาหารออกอย่างทะลุปลุกโป่งเลย งั้นก็ลองทำตามวิธีนี้เลยนะคะ อืม มาโปรโมทร้านที่รู้จักกันเลย ลุยเว้ย โอ้โห มา มาดูความแล้ว แล้วจะมาดูความคืบหน้านะคะ โอ้ ตรงนี้คือยานแข่งค้าลอยที่ว่าเหรอ มีคานขายเยอะแยะเลย นี่อยู่ว่ายาโกะเซาหลีร้านอะไรมากเลย ลองกินรสเผ็ดดูป่ะ ขอยาโกะสองสบีสองที่ค่ะ เชิญค่ะ จะรีบทำยากิโซบะอร่อยๆให้เลยนะคะ ขอแห้งจัง ขอน้ำดื่มด้วยละกัน เอาตอนนี้เรามีแคมเปญสัมมนาคุณเครื่องดื่มค่ะ แต่คุณช่วยนะคะช่วยเขียนรีวิวโซเชียลมีเดียให้ได้รับไปเลยนะคะ ว้าว จริงเหรอคะ เราเขียนดีไหม <laughs> ไม่ต้องสืบครับคุณเหนื่อย ให้ฟรีๆเลยเหรอคะ จะเขียนรีวิวให้ค่ะ เฮ้ๆขอบคุณนะคะ มาแล้วค่ะ น้ำอยู่ในเกสองแก้ว โอ้ว้าว อย่าบอกนะมึง ขอโทษนะคะ ขอข้าวโพดย่างที่หนึ่งค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ คุณลูกค้า ขอบคุณค่ะ เฮ้ย เหนื่อย อ่ะ ขอไก่ย่างแปดไม้ย่างไก่ย่างซีอิ๊วอย่างละครึ่งนะ ค่ะ พอดีไปเอาเยอะเลยค่อยรอสักครู่นะคะ ลูกค้าเยอะขึ้นผิดหูผิดตาเลยฮะ ดีมากเลยค่ะ เป็นอัพคอนเทนต์ลงโซเชียลในเวลาที่คนหิวกัน ดีเลยได้ผลดีกว่าที่คิดไว้อีก พอค้นหาจากแฮชแท็กคิดเกอร์ก็เจอคอนเทนต์ที่พูดถึงร้านหายแผงลอยเยอะแยะเลย รีวิวส่วนใหญ่ก็เป็นในทางที่ดีอ่ะ ต่อไปก็ต่อยังต่อให้ยังไม่ไปถึงร้านอาหารเลื่อนรถ แต่เท่านี้ก็ถือคุณภาพดีในระดับนักเรียนแล้วล่ะแง่ยังมีทายโยซูเบดีช็อกโกแลตด้วยจังแต่น่าเสียดายอยู่หรอก แต่ยังไงก็ถึงก็ยังมีของกินอร่อยอีก ยอดเยี่ยมไปเลย นึกว่าจะมาระเบิดร้านซะแล้วไอ้ห่า เออต้องขอบคุณประสบการณ์ที่เรื่องอาหารที่เราสั่งสมกันมาสินะ ถึงจะทำอาหารไม่เก่งแต่ก็เรื่องชิมอาหารและปากศึกษาก็ไม่ลอยลองใครอยู่แล้วเว้ย ถ้าขายดีแบบนี้เรื่อยๆวัตถุดิบที่เตรียมไปคงไม่น่าพอ งั้นพวกเรามากินกันบ้างไหมคะ ดีสิ ลองท้องอยู่พอดีเลย งั้นกูจะเป็นเจ้ามือเองกินให้เต็มที่ จัดไปลูก อุ้ยตายจริงเหรอ จริงสิเฮ้ยอย่าทำหน้ากามอย่างนี้แต่รีดน้ำครูขอร้อง ดูเงินในกับเงินในเป๋าตังค์แป๊บ ไม่ต้องห่วงค่ะครูวันนี้จะกินให้แต่พอดี อืออือแต่พอดีแหละเฮียเสียเป็นล้าน จบยัง น่าจะปรึกษาและแก้ปัญหาตามที่ชมรมชิมอาหารบอกร้านขายแผงลอยก็ดูมีลูกค้ายังมาอย่างเนืองแน่น และยังมีข่าวลือว่าเป็นร้านที่ไม่โดนชมรมชิมอาหารระเบิดด้วย โชคดีชิบหาย โชคดีโชคดี อ่ะจบแล้วครับสำหรับอีเวนต์ Serenade Promenade กับเนื้อเรื่องย้อนวันวานถ้าเป็นอย่างไรก็ รีวิวได้นะครับถ้ามีอะไรข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยสำหรับวันนี้คงต้องลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ